สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมาพบกับเจมส์และรายการ Live Like Love วันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกคนไปที่ เกาะสีชังครับ ไปครับ
Audio Jungle.
รีบเลยครับ
รีบครับพี่ รีบครับ โอ้ยรีบจริงพี่เขารีบจริง โอ้ผมพูดเล่นพี่ผมพูดเล่นหมายถึงว่าแบบพูดพูดพูดกองกองตาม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 
เขาว่ากันว่า นอกจากเกาะสีชังจะอากาศดีแล้ว ยังมีเรื่องเล่าของเรื่องราวความรัก นี่เป็นการมาเที่ยวเกาะสีชังครั้งแรกของอะตอม หวังว่าปีนี้จะสมหวังเรื่องความรักกับเขาซะบ้าง
มาเที่ยวคนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออะตอมค่ะ
เดี๋ยวผมกำลังจะไปที่เกาะสีชังเขาบอกว่าที่นู่นเนี่ยมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีวิถีชีวิตแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก อยากไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
พอดีเลยค่ะกำลังจะไปเกาะสีชังพอดี
โชคดีมากเลยครับ ที่ไม่ใช่เอ็ม
หนูก็เขินจริงนะเนี่ย
ไปครับ
แล้วพี่เจมส์รู้หรือเปล่าคะว่าที่เกาะสีชังเนี่ยเขามีตำนานเรื่องราวความรักด้วยนะคะ
ไม่เห็นรู้เลยมันเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ อืม อืม ฮึ ฮึ
เออ
ไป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 เที่ยวกันดีกว่าเรือมาแล้ว
โอเคค่ะ
อึ๊บ ระวังนะคะ ไป
ค่ะ พี่เจมส์คะเราตอนนี้เราต้องนั่งเรือกี่นาทีกว่าจะไปถึงเกาะสีชังอะคะ
ประมาณสี่สิบห้านาทีครับแล้วตอมรู้ไหมว่าเกาะสีชังเนี่ย เป็นอำเภอด้วยนะครับ
โอ้เพิ่งรู้เลยค่ะเนี่ย
อำเภอเกาะสีชังซึ่งเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยด้วย
โอ้ความรู้ใหม่ค่ะพี่เจมส์สุดยอด
ทุกครั้งที่ออกไปไกล หัวใจก็วิ่งไปเจอความหมาย บรรยากาศดีๆที่มีอยู่รอบกาย เก็บกระเป๋าเอามาสะพาย ไปถ่ายรูปกันไหม
มาถึงแล้วเกาะสี ไปเลยครับ ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
ป้าแหววสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
วันนี้ป้าแหว
ะ
ค่ะ
วก็จะมาสอนวิธีการทำป้าแหววแล้วมันเริ่มต้นยังไงดีอ่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องลอก
ครับผม
ค่ะ
ลายก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะ
เราก็จะเย็บตรงนี้นะคะ
มาได้ ครับ ผมเอาจริงๆนะการเย็บครั้งสุดท้ายในชีวิตผมอะก็คือวิชากพอ ตอนปอะไรจำไม่ได้ ไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นกระรอกขาวค่ะ เป็นสัตว์ประจำถิ่นของเกาะสีชังนะคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ ต้องฟักลงไป
พอฟักฟักลงมาแล้วก็ขึ้นมาเลย
ใช่ใช่อ่า
อืม
นี่อา
เอออย่างเงี้ยเอ่อ
ถ้าเกิดว่าใครที่มาเกาะสีชังนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถมาทำกันได้แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในชุมชนนี้จริงๆ ตอมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ
อืม เดี๋ยวพี่เจมส์จะไปสกายแลบอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
โอเค
ไปจักรยานไป
พี่เจมส์ไปก่อนเร็ว
หาอะไรกินกันมานี่เลยค่ะไป
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เอาโกโก้เย็นแก้วหนึ่ง
โกโก้เย็นหนึ่งแก้วนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกินก่อนนะ
ชำระสินค้าด้านนี้เลยค่ะ
นี่คร
ค่ะ
ั บ
ค่ะ
นี่ตอมรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขารณรงค์ให้เรางดใช้ถุงพลาสติกกับโครงการรวมพลังคนไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
อืม โอ้โห
วิธีการง่ายๆคือว่าเราอ่ะก็ใช้ถุงผ้ากัน
อืม
แล้วที่พิเศษกว่านั้นนะตามเกาะหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะใช้ถุงกระดาษแบบนี้
อุ้ย
แล้วก็แก้วกระดาษแบบนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะค่ะ
เพื่อรักโลกของเรารักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเรา
โอ้ยพี่เจมส์ถุงก็กระดาษแก้วก็กระดาษหัวใจหัวใจพี่เจมส์กระดาษปะคะ
อืม เบาๆก็ขาด
เบาเบาก็ปลิวอ๋อ
พอแล้ว พี่เอ็มพี่เอ็มถอดชุดอยู่นี้นะปลอมตัวมาปะเนี่ยหลอนมากเลย
เงินทอนห้าสิบสี่บาท ขอบคุณที่ไม่รับถุง โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ ไปไปเที่ยวกันต่อตามพี่มาเลย ตอมมาจอดตรงนี้กันค่ะ
โอ้โหอากาศดีมากเลยอะ
ไอ้ นี่ไงอะตอมเรามาถึงแล้วที่อะตอมบอกพี่ไงว่าเป็นสะพานแห่งรักแล้วรู้ไหมว่าอีกชื่อหนึ่งของสะพานแห่งรักเนี่ยคือชื่อว่าอะไร
อ๋อ ชื่อว่าอะไรอะคะพี่เจมส์
สะพานอัสดางครับ
อ๋ออัสดาง
แล้วที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นเพราะความรักความห่วงใยในประสบนิกร
อืม
ของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
ใช่แล้วก็เลยกลายเป็นสะพานที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักนั่นเอง
อ๋อ
และที่นี่นะตอมเป็นที่ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากแล้วก็เป็น จุดหนึ่งที่สวยมากๆด้วยสะพานและวิวของเกาะสีชัง อะตอมอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ยี่สิบสองแล้วค่ะ
เรียนจบแล้วดิ
ยังพี่เจมส์หนูเรียนตั้งหกปี
เฮ้ยทำไมเรียนหกปีอะ
หนูเรียนหมอ
คุณหมอ แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้ครับ
จริงเหรอคะพี่เจมส์
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่ะเอามาห้าร้อยค่าถ่าย ไปค่ะคุณหมอ
ไปค่ะ
ไปถ่ายรูปเล่นกัน พี่เอากระเป๋ากล้องก่อน โอเคตรงนั้นแหละแล้วหันหน้ามาหาพี่นะ นี่แล้วอันนี้คือจุดเช็คอินแรกคือมันจะเป็นสะพานสวยๆใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการก็คือเรายืนอยู่ตรงกลางก็ได้เราจะได้แบบเก็บวิวตรงนี้ไงมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ให้ดู
หนูต้องยืนตรงกลางใช่ไหมคะพี่เจมส์
ใช่แล้วค่ะ เราต้องหันหน้ารับแดดหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะดำ
โอเค
เยี่ยมเลย นี่อะตอมรู้ไหม
หา
นั่นน่ะคือจุดปลายสะพาน เขามีความเชื่อบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคู่รักเนี่ยมาที่ปลายสะพานแล้วมากันตอนเช้านะนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนกับเติมเต็มเพิ่มความรักให้คู่ของกันและกัน
อ๋อ
เป็นสถานที่โรแมนติกมากอะแล้วก็สวยมาก
จริง สะพานก็สวย
ลองไปเดินดูกันไหม
ได้ค่ะ
สวยมาก อะไรนะอันนี้ได้อันนี้ได้โอเคหนึ่งสองสาม โอเค นี่ไง
โอ้
เห็นไหม ขึ้นมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ สวยมากหนึ่งสองและสามนะครับ อะตอมครับซ้ายมือของเราเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์พระจุฑาทุตราชฐาน เป็นพระราชวังในอดีตถูกสร้างขึ้นในรัชกาลที่ห้าซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยได้แปรพระราชฐานมาประทับที่นี่ แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าสะพานแห่งรัก
รัก
ตอนเช้าเนี่ยเขาจะมาเติมเต็มความรักใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ยังมีอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ คือ
ดูพระอาทิตย์ตกดินครับ
อ๋อ
แล้วเราจะสามารถขอพรความรักได้ด้วยเรื่องความรักได้ด้วย
จริงเหรอคะพี่เจมส์
จริง
จะสวยขนาดไหนคะเนี่ย
ๆถ้าเกิดเต็มสิบนะอืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้ยนี่เนี่ยทำไมต้องขัดพี่ด้วยอ่ะ โอ้พี่เอ็มคนหนึ่งละ เราอีกคนหนึ่งอะเนี่ย ถึงแล้วครับเป็นจุดชมวิวช่องเขาขาดต้องบอกเลยว่าวิวที่นี่สวยมากด้วยบรรยากาศตอนนี้คือดีมากลมเย็นแล้วแดดก็ไม่ได้แรงมากเพราะว่าเรามาในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ค่ะพี่เจมส์
มันเป็นจังหวะที่สวยงามที่สุดที่จะมาที่นี่เลยครับ
มีทั้งเขาทั้งทะเลแล้วก็พระอาทิตย์ตก
แล้วขาดอยู่ไหน
มันขาดตรงนี้นะคะนี่ สวยมากมั่วค่ะ
มั่วมั่วไป เยี่ยม ที่นี่นะครับมีอีกอันหนึ่งนะที่อยากแนะนำนะครับสำหรับคู่รักนะครับใครที่มาดูว่าที่ตกดินตรงนี้นะจะมีแบบ แอคแบบแอคแบบสมมตินะเราเอามือมาทำรูปหัวใจใช่ไหม
หนูจะถามพี่เจมส์เหรอ
ทำให้ท่านผู้ชมเห็นเฉยๆว่าแบบว่าเป็นยังไงให้ดูให้ดู
อ๋อโอเค อะไรอย่างงี้อย่างงี้
นี่ วิธีการนะครับเราก็ต้องพยายามขยับกล้องนะเพื่อให้พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างรูปหัวใจที่เราทำมือไว้ แบบนี้เลยครับ ไอ้ฐานอะไร
ตกใจจริง
ไอ้ฐานอะไรครับ
อ๋ออธิษฐานเรื่องความรักค่ะ
นี่แหละที่พี่บอกตอมว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่ที่เอาไว้อธิษฐานความรักในยามที่พระอาทิตย์ตกทะเล
อืม อ๋อ
เขาว่ากันว่านะถ้าเกิดมันกำลังจะตกขอบทะเลเนี่ยค่อยๆเลื่อนลงไปถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานเรื่องความรักอะความรักนั้นอาจจะเป็นจริงก็ได้
อ่า อย่างนี้หนูอธิษฐานได้แล้วนะ
เชิญครับ
อ่า
เป็นไงบ้างตอมเที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเกาะสีชังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาจากถุงพลาสติกอะใช้กระดาษกันหมดทั้งเกาะแล้วรู้สึกว่ามันดีมาก
อืม สิ่งที่พี่ได้เห็นจริงๆเนี่ยมันคือปัญหาของสิ่งแวดล้อม
ๆอืม
มันเริ่มตั้งแต่การที่เราใช้อย่างไม่คิดแล้วเราก็ทิ้งมันอย่างไม่แยแส
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราคิดก่อนที่จะใช้ แล้วก็คิดมากกว่านั้นก่อนที่จะทิ้งมัน และวันนี้พี่มีอะไรมาให้ดู
จริง อะไรอะคะพี่เจมส์
นี่พอดีว่าพี่ทำ ดี ไอ วาย มา
เฮ้ยน่ารักมาก
ของทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่กำลังจะถูกเรียกว่าขยะ
ค่ะ
เป็นไม้ที่ใช้แล้วเราก็เอามาเหลามาทำนู่นทำนี่ให้เข้ารูปเข้าทรงตามที่เราต้องการดูสิ
อ่าอันนี้คุณแจ
นี่กุญแจที่เราไม่ใช้แล้วเป็นช้อนสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนที่บ้านแล้วรู้สึกมันเก่าเริ่มมีสนงสนิมอะไรเงี้ยเราก็ไปทำความสะอาดไป
ช้อน
เติมสีก็ได้ตามที่เราต้องการ แล้วเราก็นำมันกลับมาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม การรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย
จริงสวยมาก
เราแค่เริ่มคนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นเอง
น่ารักมากเลยอะค่ะ
และวันนี้นะครับรายการของพวกเราก็หมดเวลาลงแล้ว ก็มาฝากติดตามชมนะครับ ว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนกับรายการ Live Like Love ทำเป็นด้วย
Live like love ใช่ love มันเป็นค่ะ
เยี่ยม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Channel เซเว่น อีเลเว่น Thailand ครับ แล้วมาดูกันว่าตอนหน้าจะไปสนุกกันที่ไหน
ค่ะ แล้ววันนี้ก็
<laughs> บ๊ายบายสิครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ค่ะ